สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะยินดี
ะ
ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ3คนนะคะแหมน้องฟ้ายังอยู่
ยังอยู่ค่ะ
น้องดาวก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่น่าจะพาไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาฟังน้องทั้งสองคนสิคะว่าจะพาไปที่ไหนดี
วันนี้นะคะก็จะพาไปวัดสามกอค่ะ วัดที่เป็นสถานที่ประดิษฐานองค์จำลองของพระพุทธชินราชยังเป็นสถานที่ที่เป็นหลักประหารนักโทษด้วยค่ะ
ค่ะอืม
โอ้ต้องไปชมให้ได้แล้วค่ะ ว่าเรื่องราวของวัดสามกอจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
ก็ต้องให้คุณผู้ชมไปรับชมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมในช่วง Extreme Focus วันนี้จิวพาคุณผู้ชมมากราบสักการะองค์พระพุทธชินราชค่ะ แต่เรายังไม่ได้ไปไกลกันถึงจังหวัดพิษณุโลกนะคะเรายังอยู่กันที่จังหวัดอยุธยานี่แหละค่ะแต่เอ๊ะ จังหวัดอยุธยาจะมีพระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ที่ไหนนั้นสงสัยใช่ไหมคะถ้าสงสัยตามจิวมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและถ้าพูดถึงองค์พระพุทธชินราชแล้วก็ต้องมาที่วัดสามกอแห่งนี้เลยค่ะที่วัดสามกอแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธชินราชองค์ที่3ของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปกราบองค์พระพุทธชินราชกันนั้นจิวขอแวะกราบรูปหล่อของพระครูพิบูลรัตนากรอดีตเจ้าอาวาสของวัดสามกอแห่งนี้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะที่วัดแห่งนี้ไม่ได้มีแค่พระพุทธชินราชเท่านั้นนะคะ ที่วัดสามกอแห่งนี้ยังเป็นที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เคยเสด็จพระราชดำเนินมาบำเพ็ญพระราชกุศล พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธศักราช 2506 ด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆ ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาบำเพ็ญพระราชกุศลที่วัดสามกอแห่งนี้เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าที่วัดสามกอแห่งนี้ก็ยังเป็นอีกวัดหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยก็ว่าได้ค่ะ
วัดสามกอแห่งนี้นะครับ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งของอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยจากหลักฐานที่มีการขุดพบในสมัยหลังก็พอจะสันนิษฐานได้ว่า วัดนี้สร้างมานานกว่า 300 ปี อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย วัดนี้เดิมชื่อว่าวัดช่อกามา ตั้งอยู่ริมถนนปากน้ำคลองขนมจีน แต่ลำน้ำเกิดตื้นเขินขึ้น จึงมีการย้ายวัดไปอีกบริเวณหนึ่ง และเมื่อสร้างวัดสำเร็จแล้ว ทางวัดได้ปลูกต้นโพไว้ริมคลองหนึ่งต้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของวัด และได้เปลี่ยนชื่อวัดใหม่ว่า วัดโพลังกา แต่ในเวลาต่อมาลำน้ำเส้นทางสัญจรของวัดเกิดตื้นเขินอีกครั้ง จึงต้องย้ายวัดไปก่อสร้างใหม่ใกล้แม่น้ำน้อย โดยการย้ายครั้งนี้ห่างจากที่เดิมประมาณ3เส้นเศษ และมีการก่อสร้างวัดนี้ถึง3ครั้ง จึงเรียกว่าวัดสามก่อ และเรียกเพี้ยนกันมาจนกลายเป็นวัดสามกอดังในปัจจุบันนั่นเองครับ
นอกจากเรื่องราวที่เกี่ยวกับการสร้างวัดแห่งนี้แล้ว เมื่อหลายสิบปีก่อนยังมีเรื่องราวของเสือดอกลักเสือแย้มโลแล้วก็เสือขันลาวค่ะค่ะสามโจรที่บุกมาปล้นชิงทรัพย์ชาวบ้านและได้ถูกทางการจับกุมและนำตัวมาประหารชีวิตในวัดสามกอแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะและในครั้งนั้นหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคก็ได้มาเทศนาให้ทั้งสามโจรฟังเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือพระพุทธรูปพระปางบำเพ็ญทุกรกิริยา ซึ่งนั่นก็คือช่วงที่พระพุทธเจ้าทรมานพระวรกายท่านเพื่อที่หาทางบรรลุธรรมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเมื่อมาที่วัดสามกอแห่งนี้แล้วก็ต้องมากราบขอพรพระพุทธนิมิตพิชิตโรคาขอพรให้เราสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะไม่ว่าเราจะไปที่วัดแห่งไหนเราก็ไม่ควรลืมเข้าไปกราบพระประธานในพระอุโบสถนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปกราบสักการะพระพุทธชินราชองค์ที่3ของไทยนั้นเราเข้าไปกราบพระประธานในพระอุโบสถกันก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่วัดสามกอที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมากนั่นก็คือหลวงพ่อโตวัดสามกอค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะท่านกันค่ะ คุณผู้ชมคะหลวงพ่อโตองค์นี้เป็นพระพุทธรูปหินศิลาสมัยกรุงศรีอยุธยาที่อยู่คู่วัดมายาวนานแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะจิวได้พาคุณผู้ชมเดินชมบริเวณรอบๆวัดกันแล้วต่อไปจิวว่าคงถึงเวลาที่เราจะไปกราบองค์พระพุทธชินราชพระพุทธรูปองค์ที่3ของประเทศไทยกันแล้วล่ะค่ะไปกันเลยค่ะ นี่ไงคะคุณผู้ชม องค์พระพุทธชินราชองค์ที่3ของประเทศไทย องค์พระนั้นดูงดงามเหมือนกับว่าเราได้ไปกราบที่จังหวัดพิษณุโลกเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับวัดสามกอแห่งนี้ วัดนี้เป็นวัดที่เล่าขานเรื่องราวกันมาอย่างเป็นเวลายาวนาน วัดนี้เป็นวัดที่มีพระมหากษัตริย์ไทยเสด็จมาบำเพ็ญพระราชกุศล และเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชองค์ที่3ของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากจะมาสักการะพระพุทธชินราชแล้ว แต่ไม่มีโอกาสไปถึงจังหวัดพิษณุโลกก็มากราบสักการะที่วัดสามกอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ก็ไม่ต่างกันนะคะ
วัดสามกอก็ได้ชมไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้แล้วนะคะว่า เนื้อหาที่วัดนี้มีอะไรนะคะ แต่สำหรับอีกหนึ่งสถานที่
ค่ะ
คือวัด
วัดบ้านแพนค่ะถ้าพูดถึงวัดบ้านแพนก็ต้องนึกถึงนี่เลยค่ะหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะคะแล้วก็เครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงและผู้คนเนี่ยก็นิยมบูชากันของหลวงพ่อพูนนะคะนั่นก็คือตะกรุดดอกไม้ทองค่ะแต่ว่าหลวงพ่อพูนเนี่ยท่านจะมีกุศโลบายในการบูชาตะกรุดดอกไม้ทองก็คือใครที่บูชานะคะจะต้องพูดแต่คำที่ไพเราะเพราะพริ้งค่ะ
อืม อืม แน่เลยมีพี่เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ
อา แน่นอนนะคะ นอกจากที่พูดจาเพราะแล้วยังมีอะไรอีกคะ
ที่สำคัญก็คือเราจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปชมเทปที่เราบันทึกไว้ที่หลวงพ่อพูนท่านได้มาเล่าเรื่องราวต่างๆแล้วก็ให้พรกับญาติโยมค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้นะคะหลวงพ่อพูนท่านมรณภาพไปแล้วค่ะการที่ได้มาติดตามรับชมวัดบ้านแพนในครั้งนี้ก็ถือว่าได้ไปรับชมในครั้งอดีตที่ท่านยัง
อื ม ค่ะ อืม
มีชีวิตอยู่ค่ะ
ค่ะนะคะถ้างั้นเราส่งคุณผู้ชมไปรับชมก่อนดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วง Extreme Focus วันนี้เรามางานบวชกันค่ะที่วัดบ้านแพนค่ะ แต่เราไม่ได้มาแค่งานบวชอย่างเดียวนะคะเราจะมาตามหาตะกรุดดอกไม้ทองของขึ้นชื่อของที่นี่ที่เป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้านเดี๋ยวจิวขอไปร่วมวงเป็นนางฟ้าก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทยที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของหลวงพ่อพูนแห่งวัดบ้านแพนอย่างแน่นอนค่ะ และอย่างที่จิวบอกไปนะคะ ว่าครั้งนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษที่เราจะได้กราบนมัสการขอพรหลวงพ่อพูนกัน เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปกราบนมัสการหลวงพ่อพูนกัน เราต้องมาทำความรู้จักกับวัดบ้านแพนกันสักเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าที่วัดบ้านแพนแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวค่ะ
วัดบ้านแพน เดิมมีชื่อว่าวัดจันทรคูหาวาสครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศราวปีพุทธศักราช 2280 และภายหลังจากการเสียกรุงครั้งที่สองวัดบ้านแพนก็เกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก พระยาวชิรปราการหรือพระยาตาก เมื่อได้กอบกู้เอกราชและปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี พระองค์จึงโปรดให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช 2320 ต่อมาจึงได้พระราชทานวิสุงคามสีมาแก่วัด เมื่อปีพุทธศักราช 2325 และในปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่เป็นหลักฐานหลงเหลือจากอดีตก็คือ พระประธานภายในพระอุโบสถ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อเพชร เป็นพระพุทธรูปสลักจากศิลาแลง ศิลปะสมัยอู่ทองครับ
คุณผู้ชมคะ ชาวไทยพุทธเราเนี่ยนอกจากจะนับถือคุณพระศรีรัตนตรัยแล้ว ก็ยังนับถือคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ด้วยค่ะ แต่สำหรับปฐมบรรพาจารย์ที่เราเชื่อถือกันมากๆนั้นนั่นก็คือพระฤาษีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามากราบท่านกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือหลวงพ่อเพชรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดบ้านแพนค่ะ
คุณผู้ชมสงสัยหรือไม่ครับว่า ตามประวัติที่วัดบ้านแพนแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย แต่องค์พระประธานภายในพระอุโบสถกลับเป็นศิลปะอู่ทอง ซึ่งมีอายุมากกว่ากรุงศรีอยุธยาตอนปลายหลายร้อยปีทีเดียวครับ หากองค์หลวงพ่อเพชรไม่ได้ถูกชะลอมาจากที่อื่นในตอนนั้น วัดบ้านแพนแห่งนี้ก็คงจะเป็นวัดเก่าแก่กว่านั้น แต่ถูกบูรณะขึ้นใหม่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายก็เป็นได้นะครับ ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถแห่งนี้ มีสีสันสดใสและดูสวยงามมากเลยนะครับคุณผู้ชม และนอกจากนี้ยังมีการวาดภาพเหมือนอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านแพนตั้งแต่อดีตมาจนถึงรูปปัจจุบัน ซึ่งก็คือหลวงพ่อพูนที่พิธีกรสาวของเราจะพาไปกราบนมัสการท่านกันในวันนี้นั่นเองครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมจิวว่าคงถึงเวลาที่เราต้องไปกราบนมัสการหลวงพ่อพูนกันแล้วล่ะค่ะและในช่วงต่อไปนี้คุณผู้ชมคงจะตั้งตารอกันอยู่แน่เลยใช่ไหมคะตามจิวไปเลยดีกว่าค่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่กับหลวงพ่อพูนแห่งวัดบ้านแพนแล้วล่ะค่ะหลวงพ่อคะกราบนมัสการค่ะ หลวงพ่อคะอยากจะให้คุณหลวงพ่อเนี่ยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตะกรุดดอกไม้ใช่ไหมตะกรุดดอกไม้อะค่ะ
ตะกรุดดอกไม้ทองเหรอ
ค่ะ
ตะกรุดดอกไม้ทองเนี่ย ตามธรรมดาแล้วก็ มันเป็นตะกรุดที่ทำให้ผู้หญิงรัก
อืม
เพราะผู้ชายเราอะ มันขาดเสน่ห์
ค่ะ
แต่ผู้หญิงเขามีเสน่ห์อยู่ในตัวเสร็จแล้ว ก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก
อืม ค่ะ
แต่ว่าผู้ชายเราต้องหา
อืม
ก็เลยไปขอเรียนจากหลวงพ่อที่ วัด เสาธงทองอำเภอป่าโมกเมื่อไปเช่ามาแล้ว ก็ต้องมาหาฉันมาทราบคำอธิบายว่าวิธีใช้มันยังไง
อืม
จึงจะเกิดผล
ค่ะ
แล้วไม่ต้องมาถามฉัน ว่าใช้ยังไงยังไงไม่ต้องถามฉัน
ครับ
แล้วแต่คุณจะใช้ แต่คุณต้องใช้ให้ถูกนะ
ค่ะ
เมื่อตะกรุดเข้าตัวแล้วคุณห้ามด่าเด็ดขาด
อืม
ด่าเล่นด่าเล่นด่าเล่นไม่ได้ทั้งนั้นแม้แต่ต้นหญ้าต้นไม้อะไรผงไผ่เป็นด่าไม่ได้นั้น
อืม
ต้องพูดดีเสมอ
ค่ะ
เนี่ยมันแปลกตรงนี้ พรเนี่ยมันให้กันยากนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเอาพรจากพระเนี่ยพร ก็คือการทำความดีมากๆทีนี้การทำความดีเนี่ยก็แล้วแต่คุณจะทำดีทางไหนก็ตามใจอ่ะแต่ทุกวันทุกวันเนี่ยที่คุณทำเนี่ย มันดีทางนั้นแหละ เป็นความดีเป็นพรอันประเสริฐแล้ว ถ้าคุณจะเอาพรทุกวันจะแนะนำให้ ตื่นขึ้นมาเช้าคุณ ใช้อาบน้ำหรือล้างแต่หน้า นะแล้วเดี๋ยวคุณพูดเรื่องสวรรค์นรก คุณก็เสร็จแล้วก็แต่งตัวให้ดีไปกราบพ่อและแม่คนละที คุณแม่ครับคุณพ่อครับผมมากราบ พ่อแม่ก็จะให้พร ขอให้ลูกทุกคนอายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนนะลูกนะเนี่ยพอให้อย่างนี้แล้วต้องครับแม่ถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็จ้าแม่ต้องรีบรับเลยท่านให้แล้วถ้าไม่รับถือว่าแกไม่เอา
ค่ะ โอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณหลวงพ่อมากเลยนะคะที่มา
เอาละ
ให้คำแนะนำ
ไม่ต้องกลัวเรากลัวมาเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะและต้องขอกราบลาหลวงพ่อ
ไม่เป็นไรเอาขอให้มี
ค่ะ
เป็นคนโชคดีหมดทุกคนนะ
ค่ะขอบ
โชค
คุณผู้ชมคะการมาวัดบ้านแพนครั้งนี้ทำให้จิวรู้สึกอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจมากๆเลยค่ะทั้งได้มากราบหลวงพ่อเพชรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่วัดบ้านแพนแล้วก็ได้มารับพรอันเป็นสิริมงคลจากหลวงพ่อพูนด้วยค่ะนับได้ว่าการมาวัดบ้านแพนครั้งนี้ทำให้จิวรู้สึกว่าคุ้มค่ามากจริงๆค่ะคุณผู้ชม
เป็นยังไงบ้างคะ ไปรับชมแล้วเนี่ยรู้สึกอิ่มบุญขึ้นมาเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่านานๆนะที่จะมีให้เห็น
ใช่ค่ะถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังด้วยนะคะ
นะคะ เพราะว่า ใช่ นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะคะ เราทั้ง3คนนะคะ รายการสุวรรณภูมิโฟกัส สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรยังไงที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตาม แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่พลาดนะคะ สามารถที่จะไปติดตามได้ที่
รับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube รังสิมันต์มีเดียนะคะ รายการสุวรรณภูมิโฟกัสก็จะลงให้ได้รับชมกันทุกวันจันทร์ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ สามารถรับชมได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ รังสิมันต์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราทั้ง3คนคงต้องลาไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ